ดาราสาวใจฟู เผยโมเมนต์ลูกและแฟนใหม่เดินป่าด้วยกัน ลูกเข้ากันกับแฟนใหม่ได้ดี ยิ่งโตก็ยิ่งน่ารักสุดๆ สำหรับน้องไทก้าลูกชายสุดที่รักของนิวเคลียร์ หรรษาเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักและพัฒนาการของน้องไทก้ากันบ่อยๆในโซเชียล อย่างล่าสุดแม่นิวก็ได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมเผยทริปเขาใหญ่ แม่นิวและหวานใจ ป๊อปปี้ศรีระพีใจดี พาน้องไทก้าไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ และเดินป่าแบบชิลๆ ระบุข้อความว่าเดินป่าครั้งแรกของน้องไทก้า ไปกลับกว่า หก กิโล ก้าก็ไม่บ่นเลยสุดยอดยอมเลย ลุยมากไม่น่าเชื่อ ซึ่งมีภาพน่ารักของน้องไทก้า นั่งเล่นอยู่กับหนุ่มป๊อปปี้ ทำเอาคนเป็นแม่และแฟนคลับเห็นแล้วใจฟูสุดๆไปเลยค่ะ ค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนิวเคลียร์ หรรษาด้วยนะคะ ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากการที่เราจะมีแฟนใหม่สักคน เราก็ต้องห่วงไปต่างๆนานาใช่ไหมคะว่าลูกของเราจะเข้ากับเขาได้ไหม เขาจะรักลูกของเราไหมนะคะสำหรับสาวนิวเคลียร์นะคะ ก็ใจฟูไปเลยงานนี้ เพราะลูกชายนั้นเข้ากับแฟนใหม่ได้ดีค่ะ โดยพากันไปเดินป่า ภาพนี้เผยให้เห็นถึงความน่ารักของทั้งคู่มากๆเลยค่ะ และก็เชื่อว่าทุกคนที่ได้เห็นแล้วก็คงต่างชื่นชมกันอย่างแน่นอน เราไปชมภาพน่ารักๆของพวกเขากันเลยดีกว่านะคะ